สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้ำคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ถ้าคนที่คุณรัก หรือว่าคนที่แอบรักคุณ เขาเอาดวงของคุณไปให้หมอดูดูให้เนี่ย หมอดูจะพูดเกี่ยวกับคุณว่าอย่างไร สมผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูพลังงานของคุณนะ และเขาคนนั้นมีลัคนาราศีนี้หรือเปล่า เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แคปริคอร์นราศีมังกรธาตุดิน เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน วีโกราศีกันธาตุดิน พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม อคอเรียสราศีกุมชาธาตุลม แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็ซักซิเตเรียสราศีดวงชะตาไฟ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณ หรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะ มีเลขสาม สิบ สิบเอ็ด สอง สี่ ยี่สิบห้า หก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เก้า แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ เรามาดูอักษรย่อนะคะ เผื่อเราจะรู้ เผื่อคุณจะรู้นะว่า คนคนนี้ คนที่รักคุณ หรือว่าคนที่เขาแอบรักคุณ หรือว่าคนที่คุณอาจจะรู้จัก หรือว่าคุณก็รักเขาด้วย <laughs> นะคะ เขาเป็นใคร คือมันต้องรู้จักกันก่อนนะเนาะ นะคะ มี R มี Z C มี E X I M S C V K J แล้วก็ Q นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย ชื่อจริงชื่อเล่นเนาะ อักษรย่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์แบบไหน นี่ถามถึงคนรักนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปคนที่ไม่ชอบคุณ <laughs> อันนี้เป็นคลิปของคนที่ชอบคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนเอ่ย First เป็นรักแรกนะคะ เป็นรักแรกของกันและกัน New Love เป็นรักของใหม่ได้ เออ นะคะ เขาก็อาจจะประมาณที่แบบว่า ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนยังไงนะ อยากจะรู้นิสัยของคุณ แล้วเผอิญคนเนี้ยก็อาจจะชอบดูดวงด้วยนะคะ เขาก็เอาดวงของคุณไปดูกับหมอดูเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกพิเศษที่อยากจะไปต่อนะคะ Worth Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอย แสดงว่าคนคนนี้ก็เหมือนกับ คาดหวังความสัมพันธ์ที่จะจริงจังกับคุณ หรือว่ามันมีความรู้สึกพิเศษอะไรบางอย่าง ว่าคุณกับเขาเนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้จริงจังกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คนคนนี้อาจจะเหมือนเออจริงๆด้วยนะคะ หลงไหลคุณมากอะแอบปลื้มแอบชอบคุณมากเลยนะคะ แต่ บางทีก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขา ห่างกันไปแล้ว พอดีอยากจะย้อนกลับมาจีบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะคุยติดไหมมันจะมันเหมือนคุณจะรู้สึกกับเขาอีกไหมประมาณเนี่ยนะ เคยคุยกันเคยสานสัมพันธ์กันแล้วหายไป แล้วอยากจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งจะเป็นไปได้ไหมอารมณ์เนี้ย เพราะว่าเขาลืมคุณไม่ได้นะ แสดงว่าคนคนนี้ก็น่าที่จะมีการแบบเออนะคะไม่แน่ใจในความรู้สึกของคุณนั่นแหละ ก็เลยอาจจะมีการเอาดวงของคุณนะคะ ไปให้หมอดูดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเรามาดูกัน ว่าพลังงานของคุณนะตรงกับหน้าไพ่หรือเปล่า อันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ขออนุญาต พลังงานของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ หรือว่าอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ พลังงานของคนที่เขาเอาดวงของคุณไปดูก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณ สิบใบนะคะ สิบใบ ไพ่ใต้สำรับเป็นห้าคาถา อืม <coughs> พลังงานของคุณตัวตนของคุณนะคะ เป็นผู้หญิงเก้าเหรียญหรือว่าผู้ชายเก้าเหรียญก็ได้ แล้วเป็นพลังงานของ คนที่ เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่างหนึ่งนะคะ เออเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้ คุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง ที่ห่างจากคุณไปนานละ ไม่ได้คุยกันนานละ เป็นเพื่อนกันนะคะมีสถานะ ทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ มีความคุ้นเคยกัน แต่พลังงานของคนคนนั้นน่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกสงสัยในความรู้สึกของตัวเอง ว่าการที่คุณกับเขาห่างหายกันไปอ่ะ มันเป็นความรู้สึกพิเศษอะไรบางอย่าง มันมีความที่แบบ เหมือนไม่ใช่เป็นเพื่อนอ่ะ แต่มันมีความมากกว่าความเป็นเพื่อน นะคะ มันเป็นความที่ รู้สึกอยากจะสานสัมพันธ์กันในรูปแบบของการอยากจะเป็นคนรัก ซึ่งก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าความรู้สึกตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณ ได้เจอกันหรือเปล่านะคะ ผู้หญิงเก้าเหรียญผู้ชายเก้าเหรียญที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการดูแลตัวเองได้เป็นพิเศษนะคะ หาเงินเก่ง นะคะ ดูแลตัวเอง เป็นคนดี เป็นคนจิตใจดี ชอบเรียนรู้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าประสบความสำเร็จ ในด้านของการงานบางอย่างด้วย ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็น งานที่ทำงานประจำงานอาชีพเสริม แล้วก็อาชีพหลัก นะคะ มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เป็นคนที่ เหมือนหาเงินเก่ง หมุนเงินเก่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับ กว่าที่จะประสบความสำเร็จมาได้เนี่ย คือก็ทำทุกอย่างมาด้วยตัวเองอะเก่งนะคะ อืม ก็เรียกว่าณตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณเหมือน เป็นพลังงานของคนที่เหมือนสับสนในความรู้สึกมากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วอะพร้อมในเรื่องของการเงิน พร้อมในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า การหาทางออก หรือว่าเส้นทางของชีวิตของคุณเนี่ย มันจะหยุดอยู่ที่ตรงไหน มันจะหยุดอยู่แค่การทำมาหากินการสร้างรายได้ความมั่นคงในชีวิตเหรอ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ โหยหาความสัมพันธ์อะโหยหาความรัก หรือว่ารอใครสักคนหนึ่งอะนะคะ พลังงานของคุณตรงนี้ เหมือนคุณพร้อมแล้วนะ พร้อมกับการที่จะมีแฟน พร้อมกับการที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนปล่อยวาง หรือว่ามีทุกอย่างจนหมดแล้ว แต่ขาดเพียงแค่ในเรื่องของ รอใครสักคนหนึ่ง รอความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์หนึ่ง ที่มันอาจจะเหมือนกับว่า ไม่คิดว่าคนคนนั้น จะคิดเหมือนคุณหรือเปล่าประมาณเนี้ย เหมือนคุณมีคนอยู่ในใจเลย ผู้หญิงผู้ชาย คนนั้นที่อยู่ในใจคุณ แล้วคุณก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่ อยากจะให้เขาคนนี้กลับมา มันเหมือนมี อ๋อ เรียกว่าน่าจะมี ใครหลายๆคน หรือว่ามีคนมาจีบคุณ หรือว่ามีคนที่เหมือนกับว่าชอบคุณ แต่คุณก็เลือกที่จะเหมือนกับ ไม่เปิดใจให้ใครเลย โฟกัสแต่เรื่องการงานแล้วก็การเงิน จนทุกวันนี้อาจจะเหมือน พอละ กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ หรือว่าคุณกำลังเหมือน เรียกว่าเป็นอารมณ์ของคนที่ปลดปล่อย หรือว่าปล่อยวางอะไรบางอย่าง แต่เชื่อว่า คุณไม่คิดว่าชีวิตของคุณเนี่ย จะอยู่เป็นโสดหรอก จะอยู่คนเดียวหรอก คุณคิดถึงในเรื่องของ การมีครอบครัว การมีความรัก แต่คนที่คุณรอให้เขามาเป็นคู่ของคุณนี่สิ เขายังไม่มานั่นเองนะคะ พลังงานตรงนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเป็นพลังงานของคุณ เป็นความรู้สึกของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นความคิดของเขาคนนั้นก็ได้นะคะ เรามาดูซิว่าคนที่รักคุณ คนที่แอบรักคุณ เอาดวงของคุณไปให้หมอดูดู แล้วหมอดูเนี่ย เขาจะพูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ มาดูซิ แรนดอมนะคะ เขาผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่รักคุณ สนใจคุณ และเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ เขาเอาดวงของคุณไปให้หมอดูดู หมอดูพูดเกี่ยวกับคุณว่ายังไงบ้าง Princess of Pentacles เก้าเหรียญ เออ โอ้โห มาหมดเลยจ้ะ แสดงว่าพลังงานส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของ ผู้ชายที่มาถามหาผู้หญิงคนนี้นะคะ เออ หรือว่าตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เหมือนรับรู้เลยว่าเขาเนี่ยต้องรู้สึกอะไรกับคุณแน่ๆ เขาคนนั้น ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นนะคะ หมอดูบอกกับเขาว่า คุณอะ เป็นคนที่ ขยัน หาเงินเก่ง เลี้ยงดูตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว แล้วก็อาจจะเคยแต่งงานแล้ว อาจจะเคยมี ครอบครัวแล้ว มีลูกแล้ว เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้ แต่รู้สึกว่า เหมือนเลิก หรือว่าหย่า หรือว่าเป็นโสดมานานมาก นานจนแบบประมาณมากกว่าสิบปีขึ้นไปอ่ะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับ น่าที่จะ โฟกัสที่ในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักในอดีตมากๆเลย เพราะว่าการที่คุณ เลิกกับแฟน เลิกกับสามี เลิกกับคนรักเนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยที่ ภาระทุกอย่างอะ ความรับผิดชอบทุกอย่างมันตกมาอยู่ที่คุณหมด แล้วคุณก็เลยต้องเหมือนกับว่า โฟกัสในเรื่องของความรับผิดชอบ เลี้ยงลูกคนเดียว หาเงินเข้าบ้านคนเดียว ทำทุกสิ่งทุกอย่าง คนเดียวหมดเลย แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า หยิ่งทรนงอ่ะในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆ ประมาณที่แบบไม่หวังจะพึ่งใครอ่ะ ไม่ชอบที่จะเหมือน แบมือขอเงินสามีอะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่เรียกว่า ความรักครั้งแรกของคุณอ่ะ เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าจะต้องพึ่งพาตัวเองมากกว่าพึ่งพาสามี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เขาก็มองว่าตัวคุณเนี่ยคืออาจจะได้รับความเจ็บปวด มาจากภรรยาคนรักที่ดูถูกเหยียดหยามมากๆ เกี่ยวกับในเรื่องของ การเงิน อาจจะดูถูกว่าคุณผู้ชายอ่ะจน ประมาณเนี้ย มีฐานะต่ำต้อยกว่าเขา นะคะ อืม ก็เลยทำให้ตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ โฟกัสในเรื่องของการเงิน แล้วก็ความมั่นคงในชีวิต แล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว มานานมากเลย โดยที่แบบเหมือนมีคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตนะ แต่ว่าไม่สนใจใคร สนใจเพียงแค่ในเรื่องของการทำมาหากินเท่านั้นนะคะ หมอดูก็จะเล่าเรื่องของคุณให้เขาฟังประมาณนี้ แล้วหมอดู เล่าอะไรให้เขาฟังอีก เจ็ดเหรียญ Universe The Devil ตัวคุณเนี่ยคิดว่าการมีความรัก การมีคู่รัก มันไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะ หรือว่าการมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง คุณไม่ได้ผูกติดกับการที่แบบว่าจะจำเป็นจะต้อง มีอะไรลึกซึ้งกัน คุณต้องการหาคนที่มาเป็นคู่ มาเป็นคนรักที่สนับสนุนเกื้อกูลกันในเรื่องของการงาน แล้วก็ความสำเร็จในชีวิต เป็นกำลังใจให้กัน ช่วยเหลือกัน อยู่เคียงข้างกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับ รวยมาก่อน ไม่ได้เลือกที่ฐานะ ไม่ได้เลือกที่ ความสำเร็จ แต่ว่าขอให้ คุณ กับคู่รักคนรักเนี่ยคือแบบประมาณที่ รักกันโดยไม่มีข้อแม้ อืม แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างคือจับมือช่วยกันทำมาหากินอะไรเงี้ย แล้วก็ประมาณเนี่ยว่า หมอดูก็บอกว่าคุณน่ะไม่ชอบที่จะ เป็นความรักความสัมพันธ์เป็นซ้อนใคร เป็นกิ๊กใครหรือว่าคุยหลายคนคบหลายคนนะคะ หมอดูบอกคุณเป็นคนตรงๆอ่ะ คุณเป็นคนไม่ชอบที่จะ ถูกโกหก ถูกหลอกลวงในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่อยากจะเป็นกิ๊กใคร เพราะว่าไม่อยากให้ใครดูถูกประมาณเนี้ยนะคะ หมอดูบอกเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ ต่อมาหมอดูบอกเขาว่า Princess of Pentacles คุณมีในเรื่องของ การ ผิดหวัง ผิดหวังทั้งในเรื่องของ การทำงาน มีปัญหากับบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน คือแบบเหมือนที่ทำงานของคุณอะเป็นเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรประมาณเนี้ย เป็นเหมือนมีคนไม่ชอบคุณ มีศัตรูเยอะ มีคนไม่ชอบคุณเยอะ มีคนหมั่นไส้คุณเยอะ แล้วคุณก็เครียด เครียดกับบุคคลเหล่านั้นอะที่แบบอยู่ดีๆ คนเหล่านั้นทำไมถึงมาอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนขยันเป็นคนตั้งใจทำงานนะ แต่ก็ยังมีคนไม่ชอบคุณอะ ตอนนี้คุณประสบพบเจอปัญหากับ สังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานไม่ชอบ แล้วก็อาจจะย้ายงานบ่อย เปลี่ยนงานบ่อย เนี่ยคุณมีบาดแผลตรงเนี้ย เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะในที่ทำงาน มีคนไม่ชอบเยอะอย่างเงี้ย คือเหมือนโดนรุม โดนกลั่นแกล้งในเรื่องของการทำงาน The Chariot Universe แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ชอบที่จะ ถกเถียง หรือว่ามีปัญหากับใคร เป็นคนที่แบบตั้งใจทำงานนะ เป็นคน friendly เป็นคนน่ารัก คุยสนุก แต่ว่าอีกมุมหนึ่งของคุณเนี่ย เป็นคนที่ชอบเก็บตัวเงียบ ชอบอยู่คนเดียว รักสันโดษ นะ มีกินมีใช้อย่างประหยัดเลย อาจจะเป็นคนเหมือนกับแต่งตัวดี เออ อาจจะกินอาหารหรูบ้าง ไปเที่ยวบ้าง แต่งตัวดี แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ เหมือนเวลาที่ มีเงินน้อยก็ใช้อย่างประหยัดนะ เป็นคนวางแผนการเงินดี แล้วก็เป็นคนที่เหมือนประหยัดนี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนขี้งก แต่ว่าเป็นคนมีน้ำใจประมาณนี้นะคะ คือเหมือนกับว่ารู้จักใช้จ่ายเงิน รู้จักซื้อความสุขให้กับตัวเอง รู้จักวางแผนการเงินเพื่ออนาคตด้วยนะคะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแหละ แต่ว่ารู้จักกินรู้จักใช้นะ ซื้อความสุขให้ตัวเองประมาณนี้ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่แบบเครียดในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ หมอดูก็บอกกับคุณว่า คุณเป็นคนที่เหมือนจริงจังในด้านของความรัก เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนมีความรับผิดชอบ มีภาระเยอะ บางทีก็อาจจะทำงานหลายอย่าง รับผิดชอบหลายอย่าง แล้วก็เหมือนถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มองว่าตัวคุณน่าที่จะเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าการที่จะไปเป็นรักซ้อนของใครประมาณนี้ ถ้าแบบเหมือนหาคนจริงใจไม่ได้ หาคู่ครองที่ชัดเจนไม่ได้ หรือว่าไปเจอคนเจ้าชู้ ไปเจอคนที่เขามีครอบครัวแล้ว คุณจะเหมือนเฟดตัว หรือว่าเลือกที่จะไม่สนใจ เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะรักตัวเองเลย ไม่ชอบเป็นรักซ้อนใครประมาณเนี้ย ไม่ชอบเป็นกิ๊กใคร รักความยุติธรรม แล้วก็รักความถูกต้องในด้านของความรัก อืม ไม่ชอบที่จะไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น คู่รักของใคร ประมาณเนี้ย คืออยู่คนเดียวแบบสวยๆรวยๆโสดๆได้อย่างสบายนะคะ ความรักไม่ใช่ทำอะไรประมาณที่แบบว่าถ้าคุณไปรักใคร แต่ว่าถ้าแบบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง คุณก็สามารถที่จะตัดจบความสัมพันธ์นั้นได้อะ ประมาณที่ยอมที่จะเสียสละความรักตรงนั้นได้ ไม่ไม่อยากจะไปแย่งใคร The Strength in Universe จริงๆแล้วคุณเป็นคนน่าสงสาร คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า คืออาจจะอายุไม่มาก หรือว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับคาดหวังความสัมพันธ์ที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าปมในใจในเรื่องของการมีครอบครัว ที่มีความสุขการแต่งงาน การอยู่แบบเรียกว่ามีบ้านมีครอบครัวมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่คุณได้เจอมันเหมือนกับตัวถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำของครอบครัว แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมีความอดทน แล้วก็มีความเข้มแข็งมากๆ แต่จริงๆแล้ว จิตใจของคุณมันบอบบางมากเลย จิตใจของคุณมันอ่อนแอมากเลย สิ่งที่ทำให้คุณเหมือนกับจำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งเพื่อครอบครัวก็เพราะว่า คุณอาจจะไปเจอสามีที่ไม่ดี เจอคนรักที่ไม่ดี ก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเหมือนสู้เพื่อตัวเอง แล้วก็ลูก แล้วก็คนในครอบครัว ประมาณที่แบบว่า ความรับผิดชอบตรงนี้มันไม่ได้อยากจะได้มา เพราะว่าอยากจะเป็น แต่มันเป็นเหตุจำเป็นที่มันจะต้องเจอ หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย หมอดูก็จะบอกกับผู้หญิงคนนี้ว่า คุณน่ะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยนะ จริงๆแล้ว ที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ ก็พยายามที่จะประคับประคอง หรือว่ากลับไปเคลียร์ กลับไปคุย กับคนรักแล้ว กลับไปให้อภัยหลายครั้งแล้ว แต่ก็ ตัวคุณเนี่ยมันเหมือนกับ จนสุดท้ายแล้วอะประมาณที่แบบไม่ไหวจริงๆ อาจจะโดน คนรักนอกใจหลายๆครั้ง จนรู้สึกจะต้องยอมแพ้ จะต้องปล่อยแล้วนะคะ คือผู้ชายไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าแบบเป็นผู้หญิงเนี่ยคือ หมอดูบอกว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนเด็ดเดี่ยว ตัวเป็นหญิงแต่ใจเป็นผู้ชายนะ ใจกล้ามากๆเลย กล้าที่จะเหมือนกับว่าเอาความสุขของตัวเอง แลกกับความสุขของคนในครอบครัว ประมาณที่แบบ คือกลัวความรักมากๆ กลัวผิดหวังเป็นครั้งที่สองอีกประมาณเนี้ย คือโสดมานานมากจนรู้สึกว่าไม่อยากจะมีความรักอีกเลย เพราะว่ากลัวผิดหวังอีก แล้วรู้สึกว่าอาจจะทนไม่ไหว หรือว่าถ้าแบบเจอเหตุการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังอาจจะ ไม่สามารถที่จะเข้มแข็งได้อีกแล้วประมาณเนี้ยนะคะ อืม พลังงานไม่ต่างกันเนาะผู้หญิงผู้ชาย แล้วหมอดูบอกกับเขาว่ายังไงเกี่ยวกับคุณ The Death in Reverse จริงๆแล้วความเจ็บปวดที่อยู่ในใจคุณเนี่ย มันเหมือนมันจะหายไป มันเหมือนทำให้ตัวคุณเหมือนเรียกว่าลืมไปแล้วนะ แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ลืม คุณเพียงแค่ไม่ยึดติดกับเหตุการณ์นั้น ไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดนั้น ที่คุณสามารถที่จะมีความสุขได้กับทุกวันนี้ แล้วก็มีความสำเร็จหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ทำงานหาเงิน สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ทุกวันนี้ คุณไม่ได้ลืมความเจ็บปวด แต่คุณเอาความเจ็บปวดตรงนั้นอะมาเป็นบทเรียน มาเป็นแรงกระตุ้นในการผลักดัน ให้ตัวเองได้ทำสิ่งต่างๆ เพื่อคนที่คุณรัก คุณใจกล้ามาก ใจแข็งมาก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสังคมบุคคลรอบข้าง เพื่อนร่วมงานปัญหาต่างๆที่คุณเจอ ปัญหาการเงิน คุณเอาชนะมันมาได้ ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จมาได้ด้วยจิตใจของคุณเอง ความเข้มแข็งในใจของคุณเอง ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ ไม่มีใครมาเหมือน support คุณ คุณทำคนเดียว เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อครอบครัวของคุณ เพื่อความสุขของคนในครอบครัว แต่มันก็ยังติดอยู่ในใจอยู่ ความเจ็บปวดนั้น มันยังเป็นแผล แผลเป็นอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ คุณไม่ได้ลืมมัน แล้วหมอดูพูดเกี่ยวกับคุณว่ายังไง อีก Princess of Wands The Hermit หมอดูบอกว่า บอกกับเขาว่าคุณน่ะ เหมือน คิดถึงใครคนหนึ่งอะ เหมือนมีคนในใจ เหมือนมีคนที่รักอยู่ เหมือนมีคนที่ชอบอยู่ในใจอะ เหมือนมีคนที่อยากจะสานสัมพันธ์ รอเขาคนนั้นกลับมา เหมือนมีการล็อกมง ความสัมพันธ์ไว้แล้ว เหมือนไม่โสดอะ ในใจเหมือนไม่โสด เหมือนต้องการคนคนนี้ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ อยากจะติดต่อไปหา รอคอยให้เขาคนนี้ติดต่อไปหา เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กัน ก็เลยทำให้ตัวคุณ ประมาณที่แบบ เหมือนโฟกัสที่ในเรื่องของการงานอย่างเดียว ก็แสดงว่าหมอดูก็จะบอกเขาว่า คุณมีคนในใจอยู่แล้ว มีคนที่อยากจะสานสัมพันธ์อยู่แล้ว มีคนที่รักอยู่แล้ว เพียงแค่รอการติดต่อสื่อสาร รอการกลับไปของใครคนหนึ่งอยู่ แล้วเมื่อเขาได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ คนที่รักคุณ แล้วก็แอบชอบคุณ เขาคิดว่าคนคนนั้นที่คุณรอคอยอ่ะ เป็นใครมาดูสิ เขาคิดว่าคนคนนั้นที่คุณรอคอย หมอดูบอกว่าคุณมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ เขาคนนี้คิดว่าคุณรอคอยใคร เขาคิดว่าคุณรอคอยใคร เจ็ดเหรียญ เขามีความที่ไม่มั่นใจเลย ว่าคนที่คุณรอคอยอ่ะ คงจะเป็นคนที่คุณรักมากๆแหละ เป็นคนที่คุณเหมือนกับ คาดหวังความสัมพันธ์ที่จะเป็นแฟน เป็นครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย เขาดันไปรู้สึกว่าคนคนนี้ แน่นอนนะเขาคิดว่า คุณต้องรอคอยคนที่คุณรักมากๆ คุณต้องรอคอยคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยในอนาคต เขาจึงมีความรู้สึกกลัวว่า คนที่คุณรอคอยเนี่ย อาจจะเป็น แฟนเก่าสามีเก่า ของคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ มาดูสิว่าคนที่เขาคิดว่าคุณรอคอยเป็นใคร The Emperor เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็น คนที่จะมา support ดูแลคุณ ความรัก The Star เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณอ่ะ อืม คนคนนั้นต้องเป็นคนที่คุณรักมากๆด้วย ถึงได้รอคอยขนาดนี้ ถึงได้ไม่เปิดใจให้ใครขนาดเนี้ย เป็นตัวจริงเป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของคุณอ่ะ แล้วคุณก็มีการล็อกมงไว้ประมาณเนี้ย อืม เห็นไหม สรุปแล้วเขาเข้าใจว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณอยากจะแต่งงานด้วย เมื่อคนคนนั้นติดต่อไปหา คุณต้องตัดสินใจที่จะแต่งงานกับ คนคนนั้นแน่ๆเลย เขาเข้าใจแบบนี้ แล้วความรู้สึกของเขาก็แวบขึ้นมาในสมองของเขา เขาก็เลยมีความหวัง ว่า คนคนนั้นอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ เนาะ ฝากไว้แค่นี้นะกับหัวข้อเขาคนนั้นคนที่รักคุณแอบเอาดวงของคุณ ไปให้หมอดูดูนะคะ แล้วเขาก็ เกิดความรู้สึกมั่นใจแล้วว่าความรักของคุณและเขามันจะต้องไปต่อยังไงดีนะคะ ก็ใครที่แบบสงสัยว่าเออนะสุดท้ายแล้วเราจะลงเอยยังไงความสัมพันธ์จะเป็นยังไงมันติดอยู่ที่อะไรไปดูดวงชะตาส่วนตัวกับหมอดูที่ท่านเคารพรักนะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ